ยังไม่เห็นสีแดงอ่อนแดง เอาลีเสียงเลย เอาเริ่มไหนอะ อ้าว
Hello, how are you today, Anna?
I am fine, thank you. And you?
Oh, I am fine. How are you today, Martin?
I'm good.
Wow. 你好，老们。你好，安娜。
你好，ขิง你好吗？
一二三四。
门前大小小有个艺术呀，快来快来数一数，二四六七八，咕嘎咕嘎，我的艺术呀，我们是大你我小呀，我们是大你我小呀。
อ๋อแย่งซีนเต็มๆเลยบังหมดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทุกค
ทุกทุกๆคน
น
เมื่อกี้เป็นการแสดงเล็กๆ น้อยๆ ของพวกเรา นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ ที่ได้เวที แล้วก็ลำโพงเสียงแจ๋วๆอย่างนี้ก็คือ ทวีสยามศิลป์นั่นเอง
ใช่แล้วแหละค่ะ แต่คืนแต่ค่ำคืนนี้ไม่ได้มีแค่พวกเราที่แสดงนะพี่เขียง
อ้าวอ้าวทำไมอ่ะนึกว่าเราจะมีแค่สองคนเสียอีก
อะอะไม่รู้ละไม่รู้ละซะแล้ว แต่การแสดงจะแซ่บขนาดไหนต้องลองดูกันเองนะ
โอ้ยตื่นเต้นจนรอไม่ไหวแล้ว งานเชิญพบได้ในงาน
ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีเก่า เอ้ยต้อนรับปีใหม่กันค่ะ
อ๋อนี่มุกนี่มุกนี่มุก
อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะคะ Welcome Martin โอเค ขอบคุณค่ะ เชิญพบกับการแสดงแรกได้เลยค่ะ
ไปพบกันเลย